สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม NTK Princess นะครับ ก็อยู่กับแอป Chikii นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเพื่อเมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะมีโกมาให้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ นี่ก็ราคาประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โก น่าจะเช่าเป็นรายชั่วโมงนะครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง GTA V นะครับ เกมยอดฮิตนะครับ Normal นะครับ ก็รอคิวไป ผมกดออกได้ไหมเนี่ย อ่ะ ออกได้นะครับ คิว สิบแปด คนเอง Clear Cash ก็จะมีห้องแชทอะไรต่างๆนานานะครับ อ่า ตรงนี้ครับก็ขอบคุณ รอก่อน สิบสอง คนแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น เอเชีย Pacific Player Chat อ่า ก็จะมีคน อ่า นะครับ อ่า ก็ทักเขาไปก็ได้นะครับ เฮ้ย ก็เขาไม่ได้จ่ายผมแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามีอะไรดีผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าแอปดีๆบางแอปก็อยู่ใน Play Store นะครับ ไม่ต้องไปหาโหลดที่ไหนนะครับผม อ่ะ ก็เวลาเล่นก็จะมี ห้าสิบ นาทีนะครับ ก็แสดงว่า หนึ่งร้อย เนี่ย ก็เล่นได้ ห้าสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหม อ่ะ ก็นะครับ เพิ่งมาลองทดสอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ ไอ ดี Steam หรืออะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็จะมีแบบนี้เลยนะครับขึ้นมา แบบมันเป็นห้องนะครับ นี่ก็ สิบเอ็ด คนแล้วใจเย็นๆนะครับ รอสักครู่ อ่า ถ้าเป็นตอนเย็นก็เลยเยอะนั่นแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามาแล้วผมจะตัดเลย อ่ะ มาแล้วไม่ต้องตัดแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ ปุ่มรู้สึกว่าจะคุ้นๆนะครับ อ่ะ ไม่ต้องใช้นะครับ โอเค ไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับให้มันไม่สั่นก่อนนะครับ โอเค ไม่สั่นละ Gamepad custom ได้นะครับ มันคล้ายๆกับแอป Chicken นะครับ Chicken Cloud เป็นแอปของทางประเทศจีนนะครับ แต่นี้ว่าชื่อว่า Chikii ปิดสั่นดีครับ โอเค ประมาณนี้เลยเข้าเกมได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผมถ้าถ้าถ้ามันผมอัดแหลกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่น่าจะไม่แหลกแหละเพราะว่าผมปรับ frame rate ไว้ที่ สามสิบ นะครับ ปรับ หกสิบ นี่มัน เออ ยังไงอ่ะ มันไม่เสถียรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ โอเคนะครับ เข้าเกมมาแล้ว อ่า ไม่ต้องใช้ ไอ ดี นะครับ แอปนี้สุดยอดไปเลย ตรงนี้ก็คือไฟล์เซฟนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นความเร็วอะไรต่างๆนานานะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราสามารถรีเชงได้ตลอดเวลานะครับ สักครู่ ปิงก็อยู่ในระดับสีเขียวเลยนะครับ อ๋อ ทำภารกิจด้วยครับ
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than
สักครู่ อ่ะ Display ไม่ใช่สิ กราฟิก ปรับต่ำสุดเลยนะครับ เราสามารถปรับได้หรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อมัน restart ไม่ไม่ไม่ ไม่ปรับแล้วกัน เอาเหมือนเดิมเนี่ย รอรอรอ
Go! Shut up! Hands behind your back. Come on, mister. Give me everything you...
ข้ามไม่ได้นะครับ
Don't even think about it.
เออ ขอย้ำไม่ว่าไม่ใช่คอมนะครับ และเป็นแอปที่
Handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up.
ไป
Hurry! M, get these assholes in the closet! He's gonna kill us in here. In the back!
ผมน่าจะเล่นหลายรอบแล้วนะฉากเนี้ย
To you.
นะครับ ไปซะ เออ
All set. Phone it in. I'm making the call.
ระเบิด ตุ้ม กราฟิกก็กากๆนิดนึงนะครับ น่าจะไม่นิดอะมันปรับโลนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Show me the Slow and steady, T.
รู้สึกว่าจะช้าไปหน่อยนะครับ
Slow and steady.
ไม่รู้ว่าผมปรับถูกไหมนะ
That's the score. Remember, just the non-sequential bills.
เงินอยู่ไหน
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
เออ ผมอัดโทรศัพท์แล้วใช้จอ
Depends on how you look at it.
สิบหกต่อเก้า ซะด้วยสิ น่าจะปรับยาก
What's the holdup?
คัสตอมได้ไหมอ๋อได้นะครับ สักครู่นะ สักครู่นะครับ ผมจะเอาไปเป็นปก อาจจะไม่ตรงขออภัย เซฟ โอเค
Come out, B!
เฮ้ย
Give it up! I got him!
ตรงนี้นะครับ
I saw your face.
ทำตามผมดีๆนะ
I'll remember you. You get a thousand things every day. How about you make sure this is
ทำตามผมนะครับ
I've seen his eyes. He's crazy.
นี่กดตรงนี้ เลื่อน
No one's crazy, I think. He... Fuck!
อืม
You didn't have to do that.
ผมก็จะได้
Let's get going.
เล่นเป็นเทเวอร์นะ ครับช่วงนี้
There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
ไปเราวิ่งไปเลย
Cover!
Take cover กด อาร์ บี ครับ
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
ตูม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงมันนะครับ
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Who snitched?
ไป ตำรวจเต็มเลยครับผม ขอเล่นก่อน เล่นจอยมันง่ายนะครับ ถ้าเมาส์คีย์บอร์ดผมน่าจะ ยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่าจอยมันล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับ
We bring it to 'em. Get out of here! We got a window. Let's go. Wrong profession!
Fuck these guys!
เปลี่ยนเป็น ไมเคิล
Come on, guys! Don't be as dumb as you look. We keep going forward! Can't be many more cops in this town.
โคตรเท่ครับ
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share. It's still wide open. Car's up here. Let's go! The kid might have bailed. This wasn't in the job description. What the fuck is this?
ติดเหลืองอีกไหมเนี่ ย
Let's go! Get to the car!
ฮัลโหล
I hope he's waiting!
ไป
Move! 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 Let's get out of here! Every man for himself!
ปิดจ็อบครับ ไป
Get! You see that shit?
ขับรถครับผม
That bitch's face against the glass. <laughs> You see that?
กราฟิกอยู่
Yeah, you're...
มันมันปรับ normal นะครับ normal มันก็คือ low นะครับ เกม GTA V อ่ะ normal มันไม่ใช่ปานกลางนะครับ high คือปานกลางนะครับ very high คือสูงนะครับ
Jeez, I think you're gonna... Fuck! Local, yokel, fuck! Guy's a dick! Come on, let's get to the chopper! We move quick, we can beat the train! We're getting there!
ไปครับ
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
ขี่ รถต่อ ปิงก็ปิงแค่ห้าสิบนะครับ
Mike? I say there's a chopper, there's a chopper.
อ๋อผมลืม เปิดซับนะครับ
We stick to the plan, we're home free.
ไม่เป็นไร ฉากนี้ก็น่าจะฟังเมื่อ
Be cool. They ain't made this car yet.
มันเกมมันออกปี สองพันสิบสาม ครับ ใน PlayStation สาม
Beat the train, man!
ทางดีๆเราไม่ไปครับ เราชอบลุยหิมะ อ้าว ภารกิจเฟล อ่า ไม่เป็นไร ขับต่อ
Let's get to the chopper!
นึกว่าจะให้เริ่มใหม่นะครับ
We move quick, we can beat the train!
ไป
We're getting there!
มันจะแหลกไหมล่ะ เครื่องผมร้อนแล้วนะ ถ้าอัดคลิปแหลกมาผมเนี่ย
Coming our way!
เสียฟรีเลยนะ
Be cool! They ain't made this car yet!
ผมนี่เสียฟรีเลยนะครับ ถ้าอัดคลิปมาแล้วแหละ
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right!
shit shit
Beat the train, man!
โอ้ shit เดี๋ยว ฉากเท่ครับ โอ้โห รอดเฉย โดนชนนิดเดียวต้องลงนะครับ
You guys all right? Fuck! Come on!
ไม่เอ้ย มา เถอะ
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
ออกจากรถมา
No, hey! Stick to the plan.
เดี๋ยว
What? Stick to the fucking plan. Come on.
นี่มันแผนเชื่ออะไรเนี่ย
Where the fuck's the chopper? Fuck.
มีตำรวจยิงครับ
Check around back.
ไมเคิล
Ah! Oh, the fucking fence! Someone must have fucking talked! Hey, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
ไมเคิลโดนยิงด้วยนะครับ
I'm hit! Oh,
แต่เทรเวอร์รอด แต่ที่จริงไม
T, you gotta get out of here!
เคิลรอดนะครับ
I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go!
Fuck fuck
No!
no ไม่
You fucking cocksucker!
ออกไป เปิดเทป
Motherfuckers!
เย็ดมัมเดี๋ยวติดเหลืองครับ ขอไม่พูดดีกว่า
I'm standing here! Finish me! Die, you cocksucker! Fucking die! All of you!
ยิงจนกระสุนหมดนะครับ แล้ว cutscene ก็จะจบไปเอง เฮ้ย เทเวอร์จับตัวประกันครับ ไปไปไป เทเวอร์รอดนะครับ ต้องหนีไปนะครับ เฮ้อ มาร่วมงานศพ
Not always a good citizen. Did not die a hero's death. But he was a man.
เขาเป็นผู้ ชายที่
Our Lord was crucified.
Perhaps we should not judge.
Rockstar Game ขอนำเสนอ
We are born in sin and we die in
นี่ครับ ไมเคิลยังไม่ตาย
And in this, Michael was like anybody.
Rockstar North Production
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
ผมน่าจะต้องไป ขับรถอีกนะ Grand Theft Auto ไฟว์ เข้าสู่เกมสักทีนะครับ กว่าจะได้เล่น โอ้โห ผมผ่านมาหลายชะหลายหลายรอบแล้วนะครับ
Your son, James.
แต่รู้สึกว่ากราฟิกจะไม่ โหดนะครับ
He's a good kid.
แอปนี้
He's a good kid?
Netboom นี่ขึ้น Very High Ultra ได้เลยนะ
A, a good kid. Why?
แล้วมันก็
Does he help the fucking poor?
แบบแต่มันก็ต้องใช้ ไอดี
No.
Steam ครับ
He sits on his ass all day,
ข้อดีของแอปนี้ไม่ต้องใช้
smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
ไอ ดี Steam ครับ
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
แต่แอปที่ไม่ใช้ ไอ ดี Steam ที่ดี สุดณตอนนี้ก็คือ
And what about you?
Cloud Game นะครับ
What about me?
แต่มันก็จะเติมแพงหน่อยนะครับ
Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores.
โอเค ข้ามเลยแล้วกันนะครับ
Come on. Shit.
โอเคครับ เราเล่นเป็นไมเคิลแล้ว
Damn,
เอ้ย ไม่ใช่ไม เคิลเราเล่นเป็น
this nigga must got the baby dick.
แฟรงคลินครับ
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
ประมาณนี้นะ เมืองก็ไม่ค่อยสวยนะ แบบกราฟิกมัน
I'm about to take away your privileges.
low อะ ทำไงได้ อยากปรับเป็นสูงนะครับ สวัสดี นี่คือ GTA V ในมือถือนะครับ ขอเริ่มภารกิจต่อแล้วกัน เอาคันสีแดง สีขาว เอาคันสีขาวแล้วกัน
You always was old choosy mother.
ไป
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
เฮ้ย ผมจะแพ้รามาไม่ได้ครับ
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
ถ้าแพ้แล้ว mission จะ fail นะครับผม
Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, you need some bread? I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
ไปครับ
Homie, I'm good.
โอ้โหโอ้โห ฉลับ โอ้โห ชน เต็มเต็ม ไปต่อ ไปต่อ เร็ว แฟรงกิน อย่าแพ้เขา โอ้ย โอ้ย ชิบหาย Mission fail อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Grand Theft Auto ในแอป แอปอะไรนะ Chikii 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 กิกิมันมีกิสองตัวจะอ่านจะอ่านว่ายังไงอะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Steam นะครับ ก็เข้ามาตอนแรกก็ได้เล่นฟรีนะครับ น่าจะเป็นแค่ครั้งเดียวนะ อ่ะ ก็นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ หมดแล้ว เหลือสะเหลือ